อ่าอ่าต่อไปที่ชาร์ตอะไรครับ ชาร์ตฮอตใช่ไหม
ต่อไปเป็นฮอตครับฮอต
ฮอตอ่ะคุณเริ่มก่อน
ฮอต ฮอตผมผมกลับมาเชียร์ ป้าเบิร์ด
ไหวอยู่เหรอ เชียร์มาหลายสัปดาห์นะ
เฮ้ยยังยังยังไหวเขาจะมีคอนเขาจะมีเขาจะมีคอนเสิร์ต
สัปดาห์ที่แล้วผมอุตส่าห์เปลี่ยนใจไปเชียร์นะ
คือ คือผมกลับมาเชียร์คือผมมองว่า มองว่าคือผมกลับมาดูเนี่ยพอเขาทำกราฟทำอะไรใหม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีกราฟขึ้นมาคือมันค่อนข้างจะ
ครับ ครับ
คงที่นิ่งค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
อืม
ผมคิดว่า น่าจะขึ้นไปสุดได้
อืมอืม
คือตอนนี้มาแตะแตะอยู่ที่สองละ
ไม่แผ่วปลายนะ หมดแรงอ่อนแอปวกเปียกตามวัยอะไรเงี้ยไม่นะ
ไม่แผ่วไม่แผ่วไม่แผ่ว ไม่ คุณเปิดเปียก
<laughs> ไปไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
เพราะเขาว่าปวกเปียก
อ่ะ
ผมก็ป้าผมยังชอบป้าเขาอยู่เขาเชียร์ป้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 า
เชียร์ป้าฮอตใช่ไหมส่วนผมนี่โอ้โหผมทึ่งในค็อกเทลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาก
ครับผม
สัปดาห์นี้เขาเปลี่ยนใจมาเชียร์แล้วกันค็อกเทลนะฮะก็กับเพลงเธอทำให้ฉันเสียใจ
อ่า
ตอนนี้ส่งเพลงใหม่ไปถึงเพลงแล้วด้วยนะโอ้โหแบบว่าส่งกระจายเลยวงนี้หลังจากซิงเกิลแรกที่ส่งมา ผมจำซิงชื่อเพลงไม่ได้ทานโทษด้วยนะฮะแต่เพลงแรกอาจจะแบบว่ากระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาปรับแผนเลย
อืม อืม
ส่งเพลงนี้มาปุ๊บกระแสตอบรับดีมาก
อืม อืม
นะฮะขึ้นชาร์ตในหลายๆคลื่นนะฮะรวมทั้งฮอตด้วย
มันมีเขาส่งมาอีกเพลงด้วยนะแผนอะไรก็ไม่รู้ส่งมาอีกเพลงนึงตามมาติดขึ้นชาร์ตข้างๆเนี่ยรู้สึกว่า
เออ ไอ้ระบบซิงเกิลสมัยนี้ผมเชื่อว่ามันทำให้ให้ให้การโปรโมทของของของตลาดเพลงนี่ป่วนป่วนเหมือนกันนะฮะ
ก็ระบบซิงเกิลนี่หมายถึงนี้คือคือคือแต่ก่อนเนี่ย เราจะทำอัลบั้มกันเป็นสิบเพลงนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นน้องๆอะไรทักอย่างที่ที่ที่โตไม่ทันยุคเทปนะครับก็คือทำเป็นสิบเพลงแล้วค่อยตัดทีละเพลงแต่ปรากฏว่ายุคนี้เขาใช้วิธีอย่างนี้น้องก็คือ
ครับ
ยังไม่ต้องทำเต็มครบสิบเพลงค่อยๆตัดทีละนิดทีละนิดทีละนิด
test ไว้
ในในในว่าช่วยประหยัดงบซึ่งมันก็
สาเหตุที่ทำแบบนี้อย่างที่คุณชาวบอกคือประหยัดงบ
ซึ่งซึ่งมันก็ประหยัดงบจริงๆเพราะทำทีละเพลงมันมันง่ายกว่า
ผมเชื่อว่าคนดูของเราหลายๆคนเนี่ยมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะที่ซื้องานถูกลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เฮ้ย เศร้าเศร้า
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมครับคือ
ยอมรับมาซะดีๆ
ผมผมเองบางทีผมหาเพลงไม่เจอผมก็ search เอานะ
แล้วโหลดเอา
ก็บางทีก็โหลดก็เร็วดีคือคือเพลงเพลงของผมเองเนี่ยแหละ
อ่า โหลดค่ายตัวเองไหม
ก็มีคือหาเพลงไม่เจอคือมันหาซีดีกองซีดี
กำ กำเว้นแล้วฮะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของอย่างนี้ผมเคยวิเคราะห์เคยคุยกับพวกนักศึกษาปริญญาโทเขาจะบอกว่าผมผมตีประเด็นว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมการบริโภค
ครับ อืม
คือสมมุติว่าเราไปบ้านเพื่อนเราชอบเพลงเนี้ย
ฮะ
เพื่อนก็จะบอกว่าเออเอออยากได้เหรอเออเดี๋ยว
อืม
เอามีมีตั้มเปล่า
อืม
ว่ากันไปมี iPod เปล่ามีอะไรก็ว่ากันไปมันเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปโดย
อื ม อืมฮึ โดยเทคโนโลยีสมัยนี้
แล้วก็ผู้บริโภคเอง
ครับ
ละเมิดกันเอง
อืมฮึ
แวะไปทำไมให้เครียด
ก็พอมันมีรูปแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยในวงการดนตรีเนี่ยการบริโภคก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการผลิตก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเขาก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลก่อนเพื่อประหยัดประหยัดงบในการทำอัลบั้มเต็ม
ใช่ ล้วนออกเป็นซิงเกิลหมดเลย
อืมนะฮะ ก็ประมาณนี้
มาซีดดีกว่ามาซีดดีกว่า
ซีดผมก่อนใช่ไหม
ซีดดีกว่า
ซีดซีดนี่ไง นี่ไงค็อกเทลอีกหนึ่งเพลงใช่ไหมฮะ
ฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเหรอ
ที่ขึ้นมา ครับผมอืมซิงเกิลล่าสุดของเขา
งั้นแสดงว่าคุณเชียร์น้องสองคลื่น
สองคลื่นเลย
เอ๊ะคุณบอกคุณคุณเฝ้าดูน้องเขามานานละกี่ปีนะเขาทำมานานหรือเปล่านะวงนี้
อ่าจำไม่ได้อ่ะ
ห้าหกปีได้รู้สึกว่านะ
อืม อืมน่าจะประมาณนั้นนะฮะ
ทำตั้งแต่ปสองเลยป่ะเนี่ยทั้งนี้นะคือดูหน้าก็เด็ก
หน้าตาเขาดี
อายุห่างจากป้าเบิร์ดตั้งไม่รู้กี่ปี
นะฮะ คือได้จากทั้งแฟนเพลงที่แบบฟังเพลงจริงแล้วก็ได้ทั้งจาก
อะไร อ่าฮะ
กรุ๊ปปี้ที่แบบว่าชอบรูปลักษณ์ของศิลปิน
ไอ้คุณเคยไปดูเขาเล่นสดปะ
เคยมาเล่นในงานแฟตครั้งหนึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วอย่างที่เคยเล่าไปเมื่อเทปแรกมั้งฮะค่อนข้างจะตกใจที่ว่าแบบว่าวงนี้เป็นวงใหม่
เล่นดีไหม อืม
แต่ ได้รับได้รับการตอบรับจากจากคนฟังดีมากคือเต็มพื้นที่ที่เราจัดไว้ให้คนมายืนดูเลย
อืม อืมอืม
นะฮะผมก็ขอเชียร์ค็อกเทลต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกัน
ไอ้ที่ผมเห็นผมเห็นกราฟิกค็อกเทลแวบๆมันเป็นระนาบแบบแปลกๆอ่ะ
ว่า ไหนฮะ
กราฟิกของซีดเนี่ย
อ๋อเหรอ
จากสะมันอันนี้คือเข้าเข้าเข้ามาปุ๊บเป็นสามเลยอ่ะ
อือหือ
ดูท่าแล้วอันนี้น่าจะพรวดพลาดแบบค็อกบลูบาร์เหมือนกันนะเนี่ย
เร็วมาก นะฮะ อืม
อืมอันนี้เป็นเพลงจะทำให้ฉันเอ่อฉันไอ้ร้องไห้เป็นเห็นไหมไอ้ตรงฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งไอ้ตัวแดงๆกันอ่ะ
มันเกิดขึ้นได้ มันมีสองเพลง ครับ อือหือ
ขึ้นปื๊ดเลยอ่ะ
อืมไม่ถึงหนึ่งนะที่ที่ที่ซีดเพลงแรกนี่แต่พอซิงเกิลที่สองนี่ปัดเลย
เพลงแรกไม่ถึง ใช่พอส่งปุ๊บปักน่ากลัวจริงๆ
อืม พอคนเริ่มเห็นหน้าตาเริ่มฟังเพลงเนี่ยแรงมาก
แต่ซีดนี่ ซีดนี่ผมขอ ผม หัวเด็ดเฮ้ยเขาเรียกอะไรผมทุ่มสุดตัวเลย
ว่า
Room thirty-nine
Room สามสิบเก้าหน่วงใช่ไหมฮะ
ห้องสามสิบเก้าเนี่ย
อืมอ่ะทำไม
ผมว่าคือผมมองว่าเพลงเนี้ยพี่บอยเขียน
ครับ
แล้วก็เหมือนเรากับว่าก็เข้าเข้าฝักอีกรอบหนึ่ง
อืม
มีมีพลาดพลาดไปบ้างช่วงหนึ่งวูบวูบไปบ้างอะไรเงี้ยแต่เพลงนี้ค่อนข้างลงตัว
อืม อืมอืม
กลับมาเป็น ในทางของที่พี่บอยถนัดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ร้องแบบร้องเร็วๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องแบบร้อง ร้องอะไรไม่รู้ตอนท่อนเวิร์ดอะแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆแล้วก็มาถึงก็เป็นฮุกแบบ ฮุกแรงๆโดนใจ
คุณว่าหลังๆนี่กราฟพี่บอยตกลงไหม
ก็ลง
ลงใช่ไหมทำไมต้องคิดนาน
ลงลง ก็คือกำลังนึกว่าเอ๊ะพี่บอยอย่างเดียวหรือว่าพี่บอยแต่งให้ใครหรือว่าบอยป๊อตบอยนบบอยอะไรพวกนี้
ทุกอย่างเลย เออผมรู้สึกว่าหลังๆอาจจะเป็นความเบื่อของคนฟังกับงานพี่บอยก็ได้นะแต่ไม่ใช่ว่าเพลงไม่ดีนะฮะเพลงดีคุณภาพแบบว่าคับแก้วทุกเพลงแต่รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยอันดับไม่ค่อยมา
อืม
นะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเพลงนี้
แต่รูม แต่รูมเนี่ยโอ้โหคุณดูคุณดูคุณดูกราฟ
รูมสามเก้า
รูมสามเก้า
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อล่าสุดอยู่สอง
คล้ายๆกับคล้ายๆกับค็อกเทลเลยผมเห็นตอนนี้พอเห็นรูปกราฟแบบนี้นะ
อืม ครับ
มาแน่ๆ
อืม
ผมว่ารูมขึ้นหนึ่งแน่ๆ
อืม
แล้วก็ประกอบกับตัวของ Room thirty-nine เองที่
ครับ
ที่ดังตั้งแต่ยังไม่ออก
ครับ
เทป
อืม
ตั้งแต่ YouTube ตั้งแต่ไปออกรายการพี่ต๋อย
ฮะ
ตั้งแต่พี่
นี่ออกไตรภพแล้วออกพี่ออกออกพี่ออกแล้ว
ใช่ครับ
เหรอฮะ
ก็ไปออกก็ออกตั้งแต่ยังไม่ได้ออกเทปอะ
ว้าว ฮะ
แล้วโชว์นะครับโชว์รูมที่นายนี่ค่อนข้างเต็มตลอด
ครับ
เต็มไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมแพงด้วยลองโทรไปที่เลิฟเอสดู
เหรอ
เต็มและแพง
แพงสู้
<laughs> ไม่น่าเชื่อ
เล Tattoo Colour ได้ไหมฮะ
เอาแท้ถูกแพงแพงกว่าแพงกว่าครับแพงกว่าคือคือมันไม่น่าเชื่อตรงที่ว่าก็คือกีตาร์โปร่งตัวเดียวร้องสองคน
ครับ ครับ
มันอะไรมันจะขนาดนั้น
มัน work นะ คือถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวถ้าดังยิ่ง work ใหญ่ไม่ต้องหารกันไง
คือคนที่ร้องเพลงตามผับเอ้ย
นี่วงนี้หารสาม Tattoo นี่หารสี่ใช่ไหม
เออนี่หารสามด้วย
เออนี่หารสามเอง
แต่ก็ไม่แน่ใจนะทางค่ายอาหารเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ๋อเหรอแล้วสมอลลูมหารเท่าไหร่
ไม่ไม่แน่ใจ โอ้ยอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว <laughs> ก็คือก็คือคนที่แบบว่าร้องตามผับที่กีตาร์ตัวเดียวเนี่ยร้องไห้เลยอ่ะคือคือรายได้เนี่ยโอ้โหคนฟ้ากับเหวเลย
ฮะ อืม
มาตามผับนี่ได้มานักหกร้อยมั้งประมาณเนี่ยหกร้อยหรือพันหนึ่งอะไรประมาณเนี่ย
ต่อคืน อืมอืมอืม
ต่อคนต่อคนต่อคืน
นี่คือหมายถึงคนที่ยังไม่ดังไม่เป็นศิลปินใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าเล่นเหมือนกันนะกีตาร์ตัวเดียวร้องสองคนไม่มีกระฮองบ้างมีอะไรบ้าง
ครับ เอาคุณจะบอกว่ารูมสามเก้านี่เล่นได้ประมาณวงผับเหรอ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นผมแค่บอกว่ารูปแบบรูปแบบรูป
คุณเอาเขาไปเปรียบเทียบกันได้ยังไง
รูปแบบเดี๋ยวผมโดนด่าเดี๋ยวผมโดนด่าแล้วรายการ
นี่เป็นศิลปิน อ่ะ สรุปอีกหนึ่งครั้งครับใครเชียร์ใครใครพยากรณ์ว่ายังไงอ่าที่แฟตนะครับผมทำนายว่าไม่เคยเปลี่ยนของบลูส์บาร์จะยังคงที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะฮะ
ครับผมผมเชียร์ทุกวัน
เลมอนซุป
เลมอนซุปครับ
ฮอตผมเชียร์ค็อกเทลครับเธอทำให้ฉันเสียใจ
ครับผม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 เชียร์ศิลปินที่อายุห่างจากค็อกเทลประมาณยี่สิบกว่าปี
สองรอบได้
สองรอบได้ครับ <laughs> ป้าเบิร์ต
พี่เบิร์ต นะฮะอย่าทำแบบนี้กับใครเข้าใจไหม
อย่ามาทำอย่างนี้
โอเคนะฮะส่วนที่ซีดผมของค็อกเทลนะฮะกับเพลงโอ้โหค็อกเทลไปนู่นเลยฮะ ของค็อกเทลอีกหนึ่งเพลงนะครับนั่นคือเพลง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 ฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ
ของผม หน่วงครับ
ครับ
หน่วงและหน่วงกระแสดีด้วยใน Facebook
อืม อืมฮึ
คือมันกลายว่าเขาไปโพสต์โพสต์กันเพราะว่าไอ้ความรักแบบไม่รู้ว่าจะยังไงยังไงเนี่ยมันเยอะ
ชื่อเพลงอาจจะไม่เป็นมงคลเปล่าหน่วงหน่วงอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวให้พี่โปมาดูดีกว่า
โอเคครับ พอสมควรแก่เวลาเดี๋ยวพบกันเบรกที่สามนะครับพี่ปูจะมาวิเคราะห์ทางด้านโหราศาสตร์ของแต่ละคน
ครับ
แล้วพบกันครับ